สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดทางลัดสำหรับการเข้าถึงใน Android นะครับ สำหรับ Xiaomi redmi note เก้า นะครับ อ่า เราไปกันเลยนะครับ
ดีแท็กแอปพลิเคชันเปลี่ยนเสียงพร้อม
หาการตั้งค่านะครับ
การตั้งค่า
การตั้งค่า
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
การตั้งค่า
การตั้งค่า YouTube
แล้วไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ
การเชื่อมต่อและ หน้าจอ การเสียงและการ การ ภาพพื้นหลัง ทีกดแบตเตอร์ การตั้งค่า บัญชีนี้ Google ยี่คุณลักษณะที่ความเป็นอยู่แบบดิจิตอลและการควบคุม Google บัญชีและ สิบเอ็ดอยู่ Google บัญชีนี้คุณลักษณะ
การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ
ความเป็นอยู่การตั้งค่า Google การตั้งค่าเพิ่มเติม
การตั้งค่าเพิ่มเติม
การ ห้าสิบหกวิหยุดการบันทึก การช่วย หนึ่งนาทีและศูนย์วินาที การเคลียร์ลำโพง หนึ่งนาทีและสองวินาที หยุดการบันภูมิ
ไปที่การช่วยเหลือพิเศษนะครับ
เคลียร์ลำโพง การช่วยเหลือพิเศษ
อ่า
การช่วยเหลือพิเศษ
แล้วก็ไปที่ปุ่มเนี้ย
ทางลัดปุ่มปรับระดับเสียง
ทางลัดปุ่มปรับระดับเสียง
ทาง สิ่ง
ให้กดปุ่มเปิดเลยนะครับ
เลือกไว้
อ่า ผมจะบอกว่าทางลัดสำหรับการเข้าถึงหรือทางลัดปุ่มปรับระดับเสียงนี้ เอาไว้ทำอะไรก็คือ เวลาเราจะปิดโปรแกรมการช่วยเหลือพิเศษ ง่ายๆ เพียงเรากดที่ปุ่มปรับระดับเสียงทั้งสองเนี่ย กดพร้อมกัน ประมาณ สาม วินาที ตอนที่ผมใช้ Oppo เนี่ยต้องใช้ประมาณ ห้า วินาทีหรือ หก วินาที ถึง Talkback หรือโปรแกรมช่วยเหลือพิเศษจะปิดได้ แต่ตอนนี้ผมอยู่ Android สิบ สำหรับ Xiaomi redmi note เก้า นะครับ คือ สาม วินาทีก็ปิดได้แล้ว สำหรับโปรแกรมการช่วยเหลือพิเศษ อ่ะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ทำแบบนี้นะครับ กดปุ่มปรับระดับเสียงทั้งสองข้างนะครับกดพร้อมกันเลยนะครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม อ่า ปิด Talkback อยู่ ก็แสดงว่าโปรแกรมที่เราใช้เนี่ย ได้ปิดลงแล้ว คือถ้าเราเล่น Talkback เนี่ย ถ้าเราอยากให้เพื่อนเราที่เป็นคนตาดี เล่นโทรศัพท์ของเราได้ หรือว่าไปโทรหาครอบครัวของเขาเนี่ย เราสามารถปิดโปรแกรมนี้ได้ เพราะว่าคนตาดีไม่สามารถเล่นโปรแกรมนี้ได้ เพราะว่าเขามีคุณนะครับ อ่า ถ้าเราอยากเปิดใหม่ เราก็กดเหมือนกันนั่นแหละครับ เรากดที่ปุ่มปรับระดับเสียงทั้งสองข้าง ให้เหมือนกันนะครับ ให้พร้อม อ่า หนึ่ง สอง สาม เปิด talkback แล้วนะครับ อ่า สะดวกมากเลยครับ อ่า แล้วก็มันจะมีตัวเลือก อ่า อยู่
สิ่งอำนวยความสะดวกเลือกไว้บริการทางลัด talkback สองจาก
อ่า มันสามารถเลือกบริการทางลัดว่า คุณมีโปรแกรมช่วยเหลือพิเศษอะไรบ้าง ที่สามารถเข้าถึงได้กับในการช่วยเหลือพิเศษเนี่ย ลองดูนะ ในเนี้ย
บริการบริการเมนูสิ่งอำนวยความสะดวก
ของผมมีเมนูสิ่งอำนวยความสะดวก
เลือกไว้ talkback สอง
แล้วก็จะมี talkback
เลือกเพื่อให้อ่านสาม
เลือกเพื่อให้อ่าน
การเข้าถึงด้วยสวิตช์สี่จาก
การเข้าถึงด้วยสวิตช์
เกมเทอร์โบห้า
เกมเทอร์โบ
ความปลอดภัย
ความปลอดภัย
การตั้งค่าเจ็ดจาก
การตั้งค่า
แอปเพียวออโต้อินสตอลแปด
แอป Pure Auto Install
ดี ดี เอส Screen Reader
ดี ดี เอส Screen Reader
แอปวอล์กสิบจากสิบแสดงรายการที่สี่ถึงสิบสระแอค่าเริ่มแอปวอล์กสิบเอ็ด
แอป Wall แอป Wall มีสองตัว
จี ทู โอ สิบ
Jisu
Sonic Vision
Sonic Vision
หยุดการบันทึกอยู่นอก
อ่า
ย้อนกลับปุ่ม
หมดนะครับ แล้วก็
ทางลัดปุ่มอนุญาตจากหน้าจอล็อกไม่ได้
อนุญาตจากหน้าจอล็อกนี้ก็คือ เวลาเรายังไม่ได้ทำรหัสผ่านหรือเราเรายังไม่ได้ปลดล็อกหน้าจออย่างสมบูรณ์ คือแบบอยู่ในต้องพิมพ์รหัสผ่านแบบเนี้ย เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ talkback ปิดหรือเปิดขณะที่หน้าจอเราล็อกยังไม่สมบูรณ์อยู่ ยังไม่ปลดล็อกสมบูรณ์อยู่ ให้ปิด talkback ได้ไหม ให้คนตาดีสามารถช่วยเหลือ ก็เราสามารถเลือกติ๊กตรงนี้ได้เลย แต่ผมไม่ติ๊ก อ่า
เมื่อทางลัดเปิดอยู่คุณสามารถกดปุ่มปรับระดับเสียงทั้งสองปุ่มไว้สามวินาทีเพื่อเริ่มฟีเจอร์การช่วยเหลือพิเศษสี่จากสี่
อ่า เขาอธิบายนิดนึงตรงเนี้ย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
หยุดการบันทึกอยู่